สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโปนเวสแนปอีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปแคทตาไลติกไปแล้วนะครับ อธิบายว่าเจ้าแคทตาไลติกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำไมนะครับควรจะใส่เอาไว้นะครับ หรือว่าทำไมนะครับพอเราช็อตไม่มีตังค์เราควรจะขายมันกินนะครับอ่ะวันนี้ไปดูนะครับว่าข้างในเจ้าแคทตาไลติกเนี่ยจริงๆมันมีอะไรอยู่นะครับ ราคามันถึงได้โอ้โหสูงขนาดนี้นะครับ มันจะแพงอะไรนักหนาครับรถบางคันเนี่ยอายุ10กว่าปีนะครับ อย่างแจ๊สตัวแรกเนี่ยอายุแม่งก็10กว่าปีจะ20ปีแล้วนะครับ ก็อายุเยอะมากแล้ว แต่ทำไมแคทตาไลติกมันยังราคาสูงขนาดนี้นะครับ คือบางคนเนี่ยอย่างที่ดูข่าวล่าสุดนะครับ ที่มีคนเช่ารถ City Turbo นะครับ ตัวใหม่เนี่ยตัว 1.0 Turbo ใช่ไหมเขาเช่าไปนะครับ แล้วก็เขาเอาไปขโมยของนะครับ ดีนะครับ เจ้าของเขามาตามเจอก็เขาบอกว่าไปเจอสภาพที่ถอดแคทออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในข่าวบอกว่าจะถอดเทอร์โบไปขายผมว่าคงไม่ใช่ครับ ดูท่าทางจะขโมยเจ้าแคทเนี่ยแหละครับ เจ้าแมวเนี่ยแหละไปขาย <laughs> ไปดูกันครับว่าในแคทตาไลติกมันมีอะไรทำไมแม่งแพงขนาดนี้ครับ ลุย เอาละครับก่อนไปเข้าเรื่องนะครับ เจ้าแคทตาไลติกเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นตัวที่ช่วยลดมลพิษนะครับ ก็คือมันจะทำการลดมลพิษก่อนที่จะปล่อยไอเสียออกมานั่นเองครับ ก็คิดง่ายๆเลยว่าถ้าคุณรักโลกใบนี้นะครับ คุณก็ใส่มันเอาไว้ครับ แต่ว่าถ้าคุณซิ่งจ๋าๆนะครับ บางครั้งคุณก็จำเป็นต้องถอดมันออกนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งถ้าคุณเงินหมดกระเป๋านะครับ คุณมีแคทตาไลติกติดรถอยู่เนี่ย คุณก็ต้องถอดมันขายกินนะครับอ่ะหลายๆคนเลือกที่จะถอดมันขายกินไปเยอะแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูครับว่าส่วนประกอบในเจ้าแคทตาไลติกเนี่ยมันมีอะไรอยู่นะครับ มันถึงได้ แพงขนาดนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับอ่ะ ในตัวแคทตาไลติกนะครับ มันประกอบไปด้วย PGMS นะครับ หรือว่าเป็นโลหะกลุ่มแพลตินัมนะครับ ในนั้นมันก็จะมีในส่วนของแพลตินัมนะครับเพลเดียมนะครับ แล้วก็โรเดียมนะครับ เขาบอกว่าตามข้อมูลเนี่ยโลหะพวกนี้นะครับ สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ แม้ว่าท่อแคทเนี่ยมันจะหมดอายุไปแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าโลหะพวกนี้เนี่ยมันยังสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าแคทตาไลติกแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณโลหะนะครับ ซึ่งโลหะพวกนี้เนี่ยมีค่ามากๆนะครับ แล้วก็ในแต่ละรุ่นเนี่ยโลหะพวกนี้ก็มีส่วนประกอบที่ไม่เท่ากันนะครับ ราคาเลยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ตามตลาดเช่น ท่อแคทเนี่ยมันจะถูกทดสอบว่ามีปริมาณโลหะอยู่ภายในเท่าไหร่นะครับ จากผู้ซื้อนะครับ หลังจากนั้นก็จะรู้ว่าราคาที่เหมาะสมนะครับ ว่าควรจะให้ราคากับเราเท่าไหร่นะครับ แต่นั้นก็เป็นการซื้อขายในจำนวนมากนะครับ หากขายเป็นชิ้นจำนวนน้อยๆเนี่ย ก็ตีราคากันตามความเหมาะสมซะมากกว่านะครับ อย่างเราเนี่ยก็ไม่ได้เหมาแคทไปขายอยู่แล้วนะครับ อย่างร้านเนี่ยเขารับเข้ามาทีละเยอะๆนะครับ เขาก็จะตีราคาตามปริมาณของตัวโลหะต่างๆ ที่มันอยู่ในแคทนะครับ แต่ว่าอย่างเราเนี่ยคือเราไปถอดขายแค่1ชิ้น สมมุติเราขับรถอยู่คันเดียวเนี่ยเราก็ถอดขาย1ชิ้นนะครับ ก็จะตีราคาตามความเหมาะสมนะครับ ก็ คนที่เขารับซื้อเนี่ยเขาจะรู้กันดีครับว่ารถรุ่นไหนเนี่ยปริมาณโลหะในแคทเนี่ยมันมีมากเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ อย่างแจ๊สเจนแรกเนี่ยที่ผมศึกษามาพอรู้เนี่ยก็คือเขาซื้อขายกันหลักหมื่นนะครับ มันจะมีรุ่นที่แบบว่ามี 2 ลูกมี 1 ลูกนะครับ ก็ราคาตามความพอใจเลยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนร้านก็ค่อนข้างจะเหลี่ยมพอสมควรนะครับ คนขายก็เหลี่ยมเหมือนกัน แม้กระทั่งคนขายรถมือสองนะครับ ก็ก่อนจะขายรถเนี่ยไปตัดแคทขายก่อนนะครับ แล้วค่อยเอารถมาขายเรียกว่ากำไรตั้งแต่ยังไม่ขายรถเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับก็มีผู้รับซื้อขายของที่ใช้แล้วหรือว่าแคทตาไลติกเนี่ยจำนวนมากนะครับ เขาบอกว่าเพื่อนำมารีไซเคิลนะครับ ไม่งั้นท่อแคทเนี่ยมีราคามากขนาดนี้เนี่ยเขาวางไว้เฉยๆมันก็เสียดายนะครับ เขาก็เอามารีไซเคิลใหม่ดีกว่าครับ อย่างน้อยก็เป็นทุนที่เอามาทำอะไรได้อีกมากมายนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าใครไปถอดทิ้งนะครับ ก็แนะนำว่าเอากลับมาดีกว่าครับ อย่าไปทิ้งไว้ที่ร้านเลย สมัยก่อนเวลาผมไปทำรถไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ย ผมก็เคยถอดแคทกองทิ้งไว้ที่ร้านนะครับ มานึกๆดูก็เสียดายนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาเอาไปขายได้เท่าไหร่นะครับ มันมีค่าจริงๆครับ โลหะข้างต้นที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ ก็มันมีราคานะครับ เพราะว่าหนึ่งเหตุผลเนี่ยในส่วนประกอบของมันข้างในเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของทองคำขาวด้วยนะครับ ซึ่งราคามันก็เลยสูงนะครับ เขาไปทำการผ่าออกมาเพื่อเอาส่วนโลหะ หรือว่าส่วนทองคำขาวที่เป็นส่วนประกอบส่วนนี้แหละเอามาขายกันนะครับ ราคามันก็เลยสูงนะครับ เขาไปชำแหละเอาไปรีไซเคิลนะครับ ประมาณนี้ ท้ายนี้ฝากเอาไว้ครับ ใครที่รักโลกนะครับ มลพิษมันเยอะนะครับ ก็ใส่แคทเอาไว้เลยครับ ส่วนรถเกียร์ออโต้นะครับ พยายามอย่าไปถอดมันทิ้งเลยครับ ไม่ใช่เรื่องรักโลกหรืออะไรนะครับ แต่พอถอดมันทิ้งแล้วมันอืดนะครับ ใส่เอาไว้ดีกว่าครับ ขับสนุกกว่าแน่นอนอ่ะวันนี้สั้นๆประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องของแคทตาไลติก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ